ในสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทำให้ธุรกิจการบินหลายเจ้าต้องยุบตัวลง แต่ไม่ใช่กับสายการบินซุปเปอร์แอร์สายการบินเดียวที่สามารถลดต้นทุนและสร้างกำไรมหาศาลในช่วงเวลาที่เลวร้ายแบบนี้ กลายเป็นธุรกิจที่ถูกจับจ้องมากที่สุดในตลาดการขนส่งโลก ด้วยคอนเซปต์ของการทำงานที่ว่าใครๆก็บินได้หยุดก่อนนะโปรดลูกชายผมอยู่ในนั้น เช็ดนายเช็ดนายลงไหนสอนอตลิ่งชันสามคนครับ มามามาสายนี้ไม่ผ่านต้องลงตรงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไปรอสายสี่สิบห้าตรงหน้าโรงพยาบาลจอดจอดจอดมีผู้โดยสารจะลง คุณเชษชัยครับช่วยบอกเราทีว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ซุปเปอร์แอร์เป็นสายการบินชั้นต่ำที่ประสบความสำเร็จที่สุดล่ะครับ
ได้ครับคุณกมลด้วยแนวคิดที่ว่าใครๆก็บินได้ จึงเป็นเรื่องท้าทายสำหรับสายการบินของเราในการบริหารต้นทุน ซึ่งทางเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือลดคุณภาพในบางส่วน แต่พวกเราเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับการบริการที่คุ้มค่ากับค่าโดยสารที่พวกเขาจ่าย
ไม่มีแบงค์ย่อยเหรอ มึงก็ลงไปเลย
เออคุณครับช่วยเร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิว่า
ซุปเปอร์แอร์จึงได้เลือกใช้เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด Pigeon สามพัน ในการขับเคลื่อน ทางซุปเปอร์แอร์จึงสามารถที่จะลดราคาและมอบโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟ้า
อ๋อ นั่นฟังดูทันสมัยมากเลยครับคุณเชษชัย คุณพอจะช่วยอธิบายการทำงานอันมหัศจรรย์ของเจ้า Pigeon สามพัน ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่อย่าลืมให้อาหารมันวันละสองมื้อ เลี้ยงมันด้วยธัญพืชไม่ก็ข้าวฟ่าง และอย่าลืมเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์อาทิตย์ละสองหน
นั่นมันเครื่องยนต์แบบไหนน่ะ
ด้วยเครื่องยนต์พลังขับเคลื่อน สามพัน แรงพิราบ Pigeon สามพัน จึงสามารถสร้างกำไรจากการลดต้นทุน และส่งเสริมการฟื้นฟูของระบบนิเวศจากการลดคาร์บอนไดออกไซด์
คุณคิดว่านี่เป็นการทารุณกรรมสัตว์ไหมครับ
โอ้ไม่แม้แต่นิดเดียว ทางซุปเปอร์แอร์ได้ทำการไถ่ชีวิตนกทุกตัวมาจากร้านไก่ทอด ทางเราก็แค่ขอให้พวกนกจ่ายค่าตอบแทนเป็นแรงงานเฉยๆ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจล้วนๆไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
คุณดูการ์ตูนมากเกินไป โอเคแล้วทีนี้เราจะลงจอดยังไงล่ะ